เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกม7บาปแล้วก็คลิปในวันนี้ผมก็จะเอาเจ้าลูโดเซียลเนี่ยหรือว่าลูโดซีเอลเนี่ยไปลง PVP แบบนับของกันนะครับ
Okay.
หลังจากที่ผมได้มาช่วงหลังใหม่นะคือแบบว่า <laughs> ไปเปิดกาชาตู้ใหม่นะครับไอตู้สีคลาเทวทูตนั่นแหละนะครับก็เปิดไปการันตีนะได้เป็นลูโดเซียลมาก็อะไรกันครับเนี่ย ไหนๆก็ได้มาแล้วนะก็ต้องปั้นตัวจัดสักหน่อย ส่วนคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าใช้ไมค์ตัวใหม่ในการอัดนะเป็นไมค์ stream ไง แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเอาไปใช้อัดคลิปเนี่ยเสียงมันจะดีหรือเปล่านะครับทุกท่านก็สามารถคอมเมนต์บอกมาในใต้ล่างได้นะเผื่อแบบว่าเสียงตัวเก่าดีกว่าพี่หรือว่าเสียงตัวนี้ดีกว่าพี่เนี่ยก็ลองบอกกันหน่อยนะครับว่าเสียงตัวไหนดีกว่ากัน เราก็ไปดูของกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปลงก็ไปดูของกันก่อนมา ดูของกันก่อนสิ ว่าผมทำอะไรไปบ้าง ซึ่งก็เป็น4ดาวม่วงด้วยนะครับบอกเลยว่าต้องเต็มสูบ ถ้าท่านไหนที่คิดจะปั้นตัวนี้ต้องเต็มสูบนะครับเพราะว่าเนื่องจาก passive ของตัวลูโดเซียลเนี่ยไอ้ passive เนี้ย คือเจ้าลูโดเซียลเนี่ยต้องมีพลังต่อสู้ที่มากกว่าอีกฝ่ายนะครับ passive ถึงจะทำงานนะ ถ้าเกิดท่านไหนคิดจะปั้นเนี่ยก็ต้องเน้นพลังต่อสู้เป็นหลักถึงจะโอเคนะตัวนี้ โดยที่อุปกรณ์ที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นเซตเลือดนะครับก็แน่นอนเพราะว่าเซตเลือดเนี่ยเป็นเซตที่เพิ่มพลังต่อสู้ให้กับอัศวินได้มากที่สุดแล้ว ซึ่งพลังต่อสู้ผมก็อยู่ที่ 46,000 นะครับอาจจะยังน้อยอยู่เพราะว่าเนื่องจากแฟชั่นเนี่ยมันยังไม่เต็มไง มันขาดอีก3ชุดเลยนะครับคือเยอะมาก คือขาดทุกชุดเนี่ยนะครับที่เป็นซื้อนะ มีแต่ชุดฟรีนะครับเนี่ยอาวุธก็ฟรี ทรงผมก็ฟรีนะครับชุดก็ฟรี คือถ้าท่านมีพวกชุดหรือว่าพวกทรงผมอาวุธเนี่ยเต็มนะครับพลังต่อสู้ก็น่าจะประมาณ 50,000 นะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นยากนะครับเพราะว่ามันต้องเน้นพลังต่อสู้ไงโจมตีมาเลยอาจจะน้อย แต่เจ้าลูโดเซียลก็มี base พลังโจมตีที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของเกมด้วยนะครับ ส่วนคลิปรีวิวของตัวนี้ผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับทุกท่านก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับในช่องนะมีอยู่ แต่ว่าเป็นรหัสของผู้ชมทางบ้านนะ ไปพลังต่อสู้ 46,000 นี่แหละนะครับเราก็อย่าไปกลัวเด มันต้องมีสักตัวหนึ่งอะนะ ที่พลังต่อสู้น้อยกว่าน่ะ ซึ่งทีมที่ใช้ผมก็จะใช้ทีมนี้ลงนะครับก็จะมี Lostvayne เป็น damage หลัก มีเอลิซาเบธฟ้านะครับเป็นตัวกลางโล่เป็นตัว passive ลูโดเซียลก็เป็นตัวเอา passive เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น pure damage นะตัวนี้คล้ายๆกับป่าเขียวนะครับ แต่ว่าโจมตีน้อยกว่าเพราะว่าเป็นเซตเลือดไง แล้วก็เจมเมอร์ลินเขียวนะครับเอา passive ซึ่งพลังต่อสู้รวมผมอยู่ที่ 200,000 กว่านะครับ 208,000 ก็อยู่ระดับที่ค่อนข้างจะปานกลางนะ ส่วนอาหารผมก็จะกินเป็นเพิ่มเลือดไปนะครับมา โอเคนะครับเริ่มนะครับตาแรกนะ คือว่าไหนๆก็ได้มาแล้วไงก็ต้องใช้คุ้มนะครับดีกว่าแบบว่า <laughs> เอาไปดองไงอย่างที่บอกไป โอเคฝ่ายไปทีม Lostvayne ด้วยนะครับ ซึ่ง turn แรกเนี่ยผมก็จะใช้ skill ของอลิสนะครับเปิดโล่ แล้วก็ใช้ Lostvayne นะครับตีคิงฟ้านะ ตีเดี่ยวไปนะครับแล้วก็ใช้ลูโดเซียลนะจิ้ม ซึ่งจะเห็นว่าบนหัวอีกฝ่ายเนี่ยจะมี debuff เหมือนกับเป็น debuff สีเทาๆอยู่นะครับของ Lostvayne แล้วก็อลิสเห็นไหม มันเป็น passive ของลูโดเซียลนะครับที่ลดพลังป้องกันนะ แสดงว่าพลังต่อสู้ของตัวอลิสฟ้าแล้วก็ Lostvayne เนี่ย น้อยกว่านะครับน้อยกว่า มาตี Lostvayne มา โอเคนะครับแล้วก็สาบหินมาอีกฝ่าย ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็ใช้อลิสนะครับรวมการ์ดมา แล้วก็ stun นะอย่างนี้ดีกว่าเอางี้ รวมการ์ดอย่างนี้นะครับแล้วก็ stun โอเค แล้วก็ลูโดเซียลนะครับ ยิงไปแล้วกัน ยิงไปนะครับจิ้มไป
諦めるのはまだ早いです。
ขอจิ้มหน่อย นี่ไงจิ้มหน่อย 31,000 Lostvayne มาเพื่อน น่าจะไม่ตายนะหรือเปล่า ต้องมารอลุ้นกันนะครับเพราะว่าโล่ไม่ออกเลย มา ไม่ตายเกือบตาย ยังก่อนนะเพื่อนโอ้โหแล้วก็ stun นะครับแต่ว่า passive ทำงานนะแล้วก็ยังไงโอเคถือว่ายังไม่ตายนะครับ ก็ใช้ heal มาแล้วก็ใช้ลูโดเซียลนะครับยิงไป แล้วก็ Lostvayne นะเอาเป็นอย่างนี้ ไม่ เอาลูโดเซียลนั่นแหละนะครับจิ้มไป heal มาก่อนนะครับ play safe นะ
どうしてどうして。
ปึ๊บมาเต็มหลอดนะครับแล้วก็ตุ้มไปแล้วก็จิ้มขอจิ้มหน่อย จิ้มหน่อย คิงฟ้าก็โดนนะครับ มาระเบิดมาคิงฟ้าถ้าเกิดว่าคิงฟ้าระเบิดมาแล้วผมไม่ตายเนี่ย คิงฟ้าตายเองแน่นอนนะครับเพราะว่าสะท้อน3ตัวเงี้ยแรงนะ โอ้โห Lostvayne แตก แล้วก็คิงฟ้าตายเรียบร้อยนะครับ มา ตีมา สะท้อนกลับไป นั่นแหละ พอมาถึง turn นี้นะครับก็ใช้ skill ของ ลูโดเซียลนะครับระเบิดไป แล้วก็ เมอร์ลินนะยิงไปอ่ะ แล้วก็ยังไงดีวะ stun ไปแล้วกันนะครับมา ระเบิดขอแรงๆนะเพื่อนนะโอ้โหไม่เข้าเลยนะครับ เพราะว่าพลังโจมตีมันน้อยไงลูโดเซียล
諦めるのはまだ早いです。
stun ไปก่อน นะ play safe อีกฝ่ายน่าจะมีเมอร์ลินเขียวนะครับโอเคนะ ใช้ได้ป่ะเพื่อน ก็มาดิครับ มาเลยฮะ Lostvayne มีติดแล้วด้วยนะครับ turn หน้าตีเมอร์ลินมา Lostvayne ศาสตร์มาโอ้โหยังก่อนเพื่อนนะยังก่อนยังก่อนโอ้ศาสตร์ยับยับถามจริง ถามจริง stun ไปดิครับ นะ แล้วก็จิ้มใครดี จิ้ม Lostvayne ไปดีกว่านะครับ แล้วก็ stun Lostvayne ไป โอเค ประมาณนี้ มา เอา play safe ไป
さようなら。
ไซโยนาระอะครับผม 55,000 แล้วก็ stun 1 turn โอเค Lostvayne ก็น่าจะตายนะ turn หน้า ใช่ไหมเพื่อน ตายใช่ไหม <laughs> ถ้าการขึ้นไม่สวยก็น่าจะไม่ตาย Ludociel ก็ยิงไป แล้วก็จิ้มไป น่าจะตายนะ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ เปิดโล่ดีกว่าไหม อ่ะ ลองอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ อย่าเพิ่งเปิดโล่นะครับ ดองการ์ดไว้ก่อน อ่ะ เผื่อไม่ตาย จิ้มไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ลดเกณฑ์ตินะครับ1ลูก มา ก็ถือว่าเป็น damage ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ถ้าตีสีแดงนะ แต่ว่าถ้าไม่ตีสีแดงเนี่ยก็ ถือว่าเบานะครับ ตีพวกสีฟ้า ตีพวกสีเขียวเนี่ยถือว่าเบานะครับ พอแพ้ธาตุด้วย ก็ stun ไปนะครับ ตามสูตร อ่ะ กลางโล่นะ แล้วก็ ลดเกณฑ์ตินะครับ1ลูกไป มา
みんなのためです。
แล้วก็เปิดโล่นะ โอเคนะครับ แล้วก็ ลดเกณฑ์ตินะครับ1ลูก ไม่ตายนะครับ เกือบตาย เขาก็กางโล่มานะครับ แล้วก็ยิงอลิสฟ้ามา เมอร์ลินนะ ก็ต้องใช้ skill อย่างนี้นะครับ บึ้มเมอร์ลินไป แล้วก็ขอจิ้มหน่อยแล้วกันนะ นะครับ บึ้มเมอร์ลินไปก่อน ulti แรงๆ โอ้ยตายเลยนะ เรียบร้อยนะครับ น่าจะ end game แล้วนะ ตานี้ ปิดฉากไป โอเคนะครับ ถือว่าแจ๋ว เขาเรียกว่าอ่านเกมไง ถ้าเราอยากเทพ PVP นี้เราต้องอ่านเกมเป็นนะ
お怪我はありませんか？
ไอ้เจ้า Ludociel เนี่ยมันดีอย่างตรงที่ passive พร การ debuff นะครับของพวกคิงฟ้า stun แล้วก็แช่แข็งนะครับ2 turn มาตาที่2นะ เป็นทีมเผาไหม้นะครับ ก็จะมีเคียวนะ มีมอสปิดนะครับ แล้วก็เป็นเซลดิต ซึ่ง3ตัวนี้บอกเลยว่าพลังต่อสู้น้อยกว่า Ludociel ทั้ง3ตัวนะครับ ดูจาก debuff บนหัว ก็เปิดโล่มาแล้วก็ใช้ Ludociel นะครับ ตีไปอย่างนี้ แล้วก็จิ้ม จิ้มเคียวแดงนะ ขอจิ้มหน่อยละกันนะ ครึ่งหลอดนะครับ แล้วก็ติดเผาไหม้ มาเพื่อน แต่ว่าอยู่ในโลกของน้องลิสฟ้านี่น่าจะไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันกันพวก damage จาก skill ที่แบบว่าเป็นเผาไหม้หรือว่าเป็นติดคีทั้งหลายนะครับ มันจะไม่นับนะ โอ้โห ได้ดิครับผม เปิดโล่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ลูโดเซียลนะครับ ตีไป แล้วก็ Lostvayne นะ สับไปดีกว่านะครับ สับเคียว ต้องรีบฆ่าไปก่อนนะ อย่างนั้นเผาไหม้กระจายแน่นอน นะครับ เรียบร้อย เคียวก็แตกอย่างนี้ เราเล่นง่ายแล้ว มา อีกฝ่ายเป็น โอ้โห อีกฝ่ายมีป่าเขียวนะครับ เป็นตัวซับ อ่ะ เซลดิตนะครับ ตีมา อู้ตีไม่ตายหรอกเพื่อน บอกเลยว่าถึกมาก โล่ถึกมาก ตีมาต่อไหม ตีมาต่อ ติดขี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็ใช้ skill อย่างนี้นะครับ Lostvayne นะครับ สับไป อ่ะ รัวๆ มา อย่างนี้ดีกว่า เอาให้มันหายนะครับ 2 turn นี้ เพราะว่า debuff ยังอยู่ไง ไอ debuff ลดป้องกันนะครับ 4% ของ passive นะ ก็ใช้คุ้มนะครับ นะครับ ตีลิสฟ้ามา เราก็ใช้ Lostvayne นะครับ ระเบิดไป ตามด้วยน้องลิสนะครับ แล้วก็ลูโดเซียล น่าจะตายนะป๋า
諦めるのはまだ早いです。
เรียบร้อยนะครับ โอเค ตาที่3ปะ เราก็เล่นสักประมาณสัก 4-5 ตาแล้วกันนะครับ เป็นการวอร์มมือไง เนื่องจากว่าไม่เคยใช้ทีมนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเล่นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ แต่ก็ตามนั้นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมันคือพระเจ้าไง ทีมที่ผมเล่นทุกทีมเนี่ยคือเก่งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ตัว R ลงสนามทั้งทีมก็เก่งหมดนะ อยู่ที่คนเล่นนะ มา เป็นทีม CC นะทีมนี้ โอเคนะครับ มีคิงฟ้า เฮลบลัมแดงนะครับ แล้วก็เกาเทอร์ ทั้ง 3 ตัวนี้ก็มีพลังต่อสู้ที่น้อยกว่าลูโดเซียลทั้ง 3 ตัวเหมือนเดิม เปิดโล่นะตาม step แล้วก็ใช้ Lostvayne นะครับ สับใครดี สับเกาเทอร์แล้วกันนะ แล้วก็จิ้มไปขอจิ้มหน่อย อ่ะนะครับ เปิดโล่มาก่อนนะ แล้วก็สับไป ปึ๊บปึ๊บ ลดเป็นน้ำนะครับผม มา Lostvayne combo กับ passive ของลูโดเซียลนี่คือแบบเป็นอะไรที่ดีมาก อย่างชอบ เล่นขั้นการ์ดนะครับ แบบเดี่ยวนะ ให้กับคิงฟ้าแล้วก็คิงฟ้า มันไม่เข้าไงเพื่อน ติด passive ไง <laughs> มันไม่เข้านะครับผม คุณพลาดแล้วแหละเพื่อนเอ๋ย รวมการ์ด สับไป แล้วก็ stun คิงฟ้านะ แรงๆดิครับผม แรงๆไป อีกฝ่ายนี่คือบอกเลยว่าป้องกันลดไป 40% นะครับ ถือว่าเยอะมาก มา แต่ตัวที่ 4 ที่ลงมานี่คือไม่นับนะ นับแค่ 3 ตัวแรกนะ อ่ะ ยิงมา 1 ลูกนะครับ ลดการันติ ตามด้วยเมอร์ลิน เราต้องเก็บคิงฟ้าเข้าไปก่อนนะครับส่วนไอ้เจ้าเฮบรัมแดงเนี่ยช่างมัน เอาเป็น Lostvayne นะครับสาดไปอย่างนี้ แล้วก็จิ้มด้วยลูโดเซียล แล้วก็ตามด้วยดัตนะสับไป แบบหมู่ฟืดนะครับเกือบตายแล้วก็สับ แล้วก็ตบต่อเรียบร้อยนะครับคิงฟ้าแตกเรียบร้อย easy และตานี้มาเฮลบลัมยิงมา ulti ปึ๊บนะครับกี่ลูก1ลูกแล้วก็ ulti มาไม่ตายหรอกนะครับเพราะว่า ulti ของเฮลบลัมเนี่ยมันค่อนข้างเบา นะ มันเบากว่าคิงฟ้าเยอะมากนะครับ เพราะว่าจุดเด่นของ ulti ของเฮลบลัมแดงเนี่ยคือมันเอาไปลบ buff ไงของพวกโล่นะครับของพวกโล่ของพวกอะไรเงี้ย แต่ว่า damage ไม่แรงนะ ก็ใช้เปิดโล่นะครับแล้วก็ตามด้วยดัตนะครับ แล้วก็ลูโดเซียลนะครับตีไป มาเปิดโล่ไปก่อนนะ play safe ขอสับหน่อย แล้วก็ขอ ระเบิดหน่อยไง 43,000 ไง นี่ขนาดตีเบานะเนี่ยเพื่อน มา ulti มาแล้วด้วยบอกเลยว่าอีกฝ่ายนี่ turn หน้านี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับระเบิด แน่นอน ชัวร์ๆนะ ไม่มี debuff ด้วยอีกฝ่าย สบายแล้วอันนี้นะครับระเบิดไปอย่างนี้ ลูโดเซียลนะครับเปิดไปก่อน ตามด้วย Lostvayne นะครับตีไป เรียบร้อยนะ ตาที่4ไป ถือว่าเป็นไงทุกท่านนะทีมนี้ ขอแค่พลังต่อสู้อีกฝ่ายน้อยกว่าลูโดเซียลเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้เปรียบแหละนะ อยู่ไปถึง2 turn นะครับลบไม่ได้ด้วย เป็น debuff ที่ลบไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าจาก passive ไง มานะครับตาที่4นะตานี้ อีกฝ่ายมีลิเลียฟ้าด้วยนะครับเป็นทีมดัชมันฟ้าหรือเปล่าใช่นะครับดัชมันฟ้า เป็นทีมเจาะเกราะนะทีมนี้ passive ทำงานไปลูโดเซียลไป ก็ใช้ Lostvayne นะครับตีซาริเอลมาแล้วกันนะ ตีไปนะครับ แล้วก็ stun โอเคประมาณนี้มา ถือว่าสวย stun ไปนะครับ ฟืบเกือบตาย การขึ้นสวยด้วยตานี้ โอเคอยู่ debuff มานะครับดัชมันฟ้าแล้วก็ฮิวมา ลิเลียฟ้าก็ฮิวแรงด้วยแล้วก็บึ้มมาแต่ว่าไม่เข้าไงเพื่อนยังก่อนนะเพื่อนนะ ยังก่อนนะเพื่อน เปิด buff มานะครับเปิด buff โล่ แล้วก็ใช้ลูโดเซียลนะครับ บึ้มไปนะสับไป แล้วก็ตามด้วย Lostvayne แล้วกันนะครับ สับหน่อยแล้วกันแล้วก็ Lostvayne สับ เรียบร้อยนะครับซาริเอลแตกเรียบร้อย อีกฝ่ายมีตัว sup เป็นอลิซาเบธฟ้านะครับ เอามา play safe ไปดิเนี่ย เปิดโล่มาอย่างนี้เข้าทางนะ โดนแน่นอนนะครับบอกเลย ขอหนักๆอ่ะแบบเบิ่มๆอะครับผม
ここに降臨せよ。
มา ลูโดเซียลนะครับ ยิงบอลเกงกิไป แล้วก็ต่อเลยแล้วก็ stun นะ บึ้ม บึ้มบึ้มแล้วก็ยิงไปต่อนี่ไงฟาดแล้วก็ stun
諦めるのはまだ早いです。
ถือว่าสวยงาม stun ถูกตัวด้วย เต็มมือดิเพื่อนลิเลียฟ้าการ์ดเต็มมือ เปิดโลกเก่งอีกฝ่ายเปิดโลกเก่ง เก่งมากๆแล้วก็ใช้น้องลิศนะครับ ulti มาแล้วกัน แล้วก็ใช้ Lostvayne นะครับสาดไปอย่างนี้ ลูโดเซียลนะครับไม่ดีกว่า ใช้ ulti Lostvayne นะครับแล้วก็ลูโดเซียลนะครับอย่างนี้ จะได้มีติดทั้ง2ตัวไง มา สับสับ โอเค นะครับแล้วก็จิ้มไปเกือบตาย ถ้าอีกฝ่ายยิงมาเนี่ยสะท้อนกลับไปตายแน่นอนนะครับ กล้ายิงมาหรือเปล่าเขาฮิวมาก่อนนะ play safe แล้วก็ยิงมา บึ้มมายังก่อนเพื่อนสะท้อนกลับไป นั่นแหละ ถึงเวลาแล้วแหละนะครับตานี้ ลูโดเซียลนะครับระเบิดไปนะ แล้วก็เปิดโล่นะ ขอหนักๆแบบเบิ่มๆไป ยังไงครับผม100,000กว่าตายเลยลิเลียฟ้า แล้วก็โยนบอลเกงกิไปไม่ตายนะครับ ตอนนี้เราได้เปรียบนะตอนนี้ ถือว่าเราคุมเกมไว้อยู่นะครับ อีกฝ่ายก็ฮิวมาฮิวเก่งด้วยนะลิเลียฟ้าเขาเนี่ย ฮิวอย่างเก่ง ตีมาเพื่อน ลิเลียฟ้าเขาเนี่ยจะตายแล้วแต่ว่าดัสมันฟ้าเขาก็น่าจะมี ulti นะครับ turn หน้าถ้าลิเลียฟ้าตายเราต้องเก็บดัสมันฟ้าก่อนละกันนะครับมาตีไปแล้วก็จิ้มไปประมาณนี้ ฟึบฟึบฟึบ อีกทีนึง โอเค แล้วก็จิ้มนะสวยงามเรียบร้อยนะครับ ดัสมันฟ้าแตก damage เขาแตกหมดแล้วนะทีมอีกฝ่ายเล่นง่ายแล้ว ulti มานะครับกลางโล่แล้วก็ ulti มา
どうしてどうして。
เราก็ รวมการ์ดขำๆไปนะครับ แล้วก็ stun ลิเลียฟ้านะเข้าหรือเปล่า ฟึบ โอเค
諦めるのはまだ早いです。
สลายโล่ไปก่อนนะแล้วก็ stun ลิเลียฟ้านะครับ เต็มมือเลยดิเพื่อนลิเลียฟ้าเนี่ยเต็มมือ เต็มมืออย่างนี้เข้าทางแล้วแหละมาเพื่อน ขอเบิ่มเบิ่ม นี่ ลูโดซีเอลนะครับปิดฉาก ตายไหม ตายไหมเออเรียบร้อย แล้วดูท่าปิดฉากของไอ้เจ้าลูโดเซียลนะ
魔人どもを根絶する時。
นี่ <laughs> ดูหน้าแม่ง ดูหน้ามันดิครับทุกคน โอ้โห โรคจิตหรือเปล่า โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าอยากเล่นไง อยากเล่นลูโดเซียลไงเพราะว่าแต่ก่อนนี่คือยังไม่มีนะครับเป็นตัว limited ด้วย พอได้มาปุ๊บก็ปั้นเลยนะครับอย่ารีรอช้า แต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้เจ้าลูโดเซียลเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นยากเนื่องจาก passive ของลูโดเซียลเนี่ย ต้องมีพลังต่อสู้ที่เยอะกว่าอีกฝ่าย ซึ่งในแบบไม่นับของเนี่ยอาจจะใช้ลงไม่ได้ต้องมาลงแบบนับของแทนนะครับจะคุ้มกว่า แต่ผมถือว่าโอเคนะทีมนี้เนื่องจากมี passive ของลูโดเซียลนะครับที่เป็นการลดป้องกันของอีกฝ่ายลง 40% นะครับเยอะมากบวกกับ damage Lostvayne เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วยิ่งท่านมีทีมนางฟ้าเนี่ยอย่างพวกซาริเอลทรามิเอลเนี่ยจะเป็นอะไรที่ perfect เลย นะครับโอเคคลิปนี้ก็อยากใช้ลูโดเซียลไปตบคนนะบอกเลยว่าของจริงถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยกด Subscribe ด้วยก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปของผมส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับแต่ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม